สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รัก ปศุสัตว์จัดให้ วันนี้นำท่านมาเยี่ยมชมบ้านไร่นาบุญนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับเขาเรียกเป็นฟาร์มสเตย์นะครับเป็นฟาร์มสเตย์เป็นของคุณสันติเพ็งผลานะครับ หรือน้องทอมที่เรารู้จักกันนะครับ ก็บนเนื้อที่สองไร่นะครับซึ่ง น้องทอมก็บอกว่า บ้านไร่นาบุญเนี่ยมีเป้าหมายในเรื่องของการดำเนินการธุรกิจในเรื่องของฟาร์มสเตย์นะครับ และที่สำคัญที่สุด เลี้ยงควายงามครับ ก็อยากให้ท่านดูบรรยากาศตรงนี้เราก็คุยกันไปนะครับ บนเนื้อที่สองไร่ก็มีการจัดสัดส่วนนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านพักในมุมนะครับ ท่านดูนะครับ เป็นคนรุ่นใหม่อะน้องสันติเพ็งผลาเนี่ยครับก็ เป็นคนคนหนุ่มเป็น young smart farmer นะครับอยู่ในหลักสูตรของเรา ท่านเห็นไหมครับว่ามีการจัดสัดส่วน นะครับ ทำ เป็นฟาร์มสเตย์ ก็คือใครจะมาพัก จะมาเที่ยวบริเวณ ฟาร์มสเตย์แห่งนี้นะครับบ้านไร่นาบุญเนี่ยครับ ก็ สามารถ search เข้าไปดูในเว็บไซต์บ้านไร่นาบุญตำบลศรีนาวานะครับ อำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก ท่านดูตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะมี อุปกรณ์ไว้สำหรับบริการ นักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวเขาใหญ่ฝั่ง แหล่งท่องเที่ยวทางจังหวัดนครนายกนะครับ ก็จะมีรถ เอ ที วี <laughs> นะครับ บริเวณนี้ก็ ถาม น้องทอมนะน้องทอมก็บอกว่าใครจะมาปาร์ตี้นะครับจองกันเข้ามาในลักษณะนี้ ก็สามารถที่จะจองเข้ามาได้ ก็จัดสัดส่วนบนพื้นที่สองไร่เป็นโมเดล เกษตรเชิงท่องเที่ยววิถีท่องเที่ยวจังหวัดนครนายก ซึ่งน้องทอมก็เป็นเครือข่ายควายงามนายกจังหวัดนครนายกเรานะครับ เขามั่นใจและเขาก็จัดการอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นอาชีพนะครับ ท่านดูบริเวณนู้นนะครับ สัดส่วนตรงนี้ก็แบ่งกัน ครึ่งหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงควายแบบปราณีตนะครับ ควายงามทั้งนั้นเลยครับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ท่านสนใจ ที่อยากจะมาท่องเที่ยว ฟาร์มสเตย์นะครับ ก็เชิญทุกท่านนะครับว่าวันนี้ เกษตรกรหัวก้าวหน้านะครับเป็น young smart farmer ของจังหวัดนครนายก ที่สนใจในเรื่องของการพัฒนาอาชีพทางด้านการเลี้ยงควาย งามนะครับ ซึ่งพัฒนาในเชิงพาณิชย์นะครับก็มาที่ บ้านไร่นาบุญนะครับ ตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก นะครับดูบรรยากาศนะครับ บนพื้นที่สองไร่นะครับบนพื้นที่สองไร่ก็มีการจัด จัดสัดส่วนในเรื่องของบ้านพัก เขาเรียกฟาร์มสเตย์นะครับ ดูทุกมุมนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปดู ควายงามนะครับของน้องทอมนะครับ ซึ่ง เจ้าตัวเองก็ หมายมั่นปั้นมือว่า จะผลิตควาย สายพันธุ์ดีนะครับ นี่คือบริเวณทัศนียภาพนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของ ฟาร์มควายงามนะครับ ของบ้านไร่นาบุญ ก็มีเกษตรกรที่มีความสนใจนะครับ เข้ามาเที่ยวชม นะครับอันนี้ก็ เป็นฟาร์ม ของควายนะครับ ซึ่งแม่พันธุ์เหล่านี้ก็ เป็นแม่พันธุ์ที่ถูกคัดเลือกมา เป็นลักษณะของควายงามที่มีการพัฒนานะครับมีทั้งควายเผือกและก็ควายดำนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปชมกันใกล้ๆนะครับ จังหวัดนครนายกเนี่ยครับ ก็จะมี เครือข่ายควายควายงามนะครับที่ที่เป็นลักษณะนี้เนี่ย ตอนนี้เรากำลัง ดำเนินการในเรื่องของ การขึ้นทะเบียน โดยเราจะแยกกลุ่ม เกษตรกรผู้เลี้ยงควายเนี่ยออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือควายที่พัฒนานะครับ ก็คือประเภทควายงามเนี่ยนะครับที่เขาพัฒนา เยาวชนบางคนนะครับหรือ เกษตรกรบางคนที่เขา ที่เขามีทุนนะครับ มีทุน สามารถที่จะตั้งต้นด้วยการซื้อควายงามเลยนะครับ เอาเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็ยังพัฒนายังยกตัวอย่างนะครับขออนุญาตพาดพิงอย่างเช่นคุณน้ำระพีพัฒน์เนี่ยครับ เป็นดารานักแสดงนะครับ อันนี้มีทุนก็เริ่มต้นจากการที่ จัดซื้อควายงามซึ่งต้นทุนนะครับต้นทุนการเลี้ยงก็จะสูงนะครับแต่ เกษตรกรสามารถดำเนินการได้ นะครับ ส่วนเกษตรกร อีกกลุ่มหนึ่งคือเกษตรกรที่เป็นผู้ที่ ใช้ประโยชน์จาก จากควายพื้นเมือง ควายพื้นเมืองนครนายกก็อย่างที่ผมเคยนำเรียนในคลิปนะครับว่า ก็เป็นควายที่ใช้ได้ มีลำตัวสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเซนขึ้น ซึ่งจะเป็น แม่ควายที่ดีในอนาคตได้ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายกนะครับ เราก็พยายามที่จะสร้างเครือข่ายความเข้มแข็งให้เกิดขึ้น กับบรรดา พี่น้องเกษตรกรอย่างนี้สร้างความเข้าใจนะครับ โดยให้เขาพัฒนาควาย นะครับ จากแม่พันธุ์ต้นน้ำที่มีอยู่นะครับ ให้เป็นลูก เอฟ หนึ่ง เช่น ใช้กระบวนการพัฒนาด้วยวิธีการผสมเทียม นะครับ เราก็มี เจ้าหน้าที่ผสมเทียมไว้บริการ หรือตัวเกษตรกรเองมีความประสงค์นะครับ ก็เลือกสายพันธุ์ที่มีอยู่ ถ้าเป็นน้ำเชื้อของกรมปศุสัตว์ ก็อย่างเช่นเด่นเด่นพิบูลนะครับ ซึ่งก็ถ่ายทอดทางพันธุกรรมดีนะครับ อันนี้ก็ผสม พอลักษณะพ่อพันธุ์ดีผสมกับแม่พื้นเมืองที่มีโครงสร้างดีนะครับ ที่ภาษาควายเขาบอกอ่างใหญ่ๆนะครับ ความสูง หนึ่งร้อยสามสิบเซน หนึ่งร้อยสี่สิบเซน การถ่ายทอดของลูกก็ก็จะดีตามออกมา อันนี้อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่สอง ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเกษตรกรที่ เลี้ยงควายเนื้อควายนมนะครับ เป็นควายลูกผสม เป็นควายปล่อยฝูง ซึ่งในจังหวัดนครนายก ก็จะมี เกษตรกรในเรื่องของการเลี้ยงควายนมนะครับ จากโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมีการรีดน้ำนมแปรรูปนะครับ เป็นน้ำนมพัชไลท์เป็นนมควายนะครับ แล้วก็เป็นทั้งเนื้อทั้งนม นะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่สาม ซึ่ง ในการดำเนินการในครั้งนี้เนี่ย เราพยายามอย่างยิ่งที่เราจะสร้าง เครือข่ายควายจังหวัดนครนายกของเราเนี่ย ให้ ให้เป็นที่ประจักษ์และพิสูจน์ ให้กับเกษตรกรได้เห็นว่าการเลี้ยงควายนั้นไม่ใช่เป็นอาชีพที่ต่ำต้อย การเลี้ยงควายในเชิงอนุรักษ์ การเลี้ยงควายในเรื่องของการเลี้ยงในเชิงพาณิชย์เนี่ยนะครับ มันสามารถพัฒนาเป็นอาชีพ วันนี้นะครับ ถ้าเรามาดูแล้วในมิติตรงนี้เนี่ย ในเวทีการประกวดในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ก็ปรากฏว่า <laughs> มีเยาวชนรุ่นใหม่ เข้าสู่วงการการเลี้ยงควายงามกันเยอะนะครับ ท่านเห็นไหมครับนี่ นี่คือควายที่พัฒนาละ นี่ถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นลูกของไม่ออมสินก็แก้วฟ้า <laughs> นะครับ อันนี้เป็นควายเผือก ซึ่งมีลักษณะโครงสร้างใหญ่ ความสูงก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนแล้วเนี่ยครับ อย่างนี้นะความความสูงใช้ได้ เห็นไหมครับ อันนี้เขาก็คัดเลือกจากควายพื้นนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นควายของจังหวัดนครนายกที่ที่มีความสูงอย่างนี้ก็สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเซน ลูกออกมาท่านเห็นไหมครับนี่ยังไม่หย่านมนะครับ ผสมควายเผือกออกมาเนี่ยเป็นชื่อเป็นพ่อพันธุ์ที่มีชื่อเสียงอย่างนี้ครับอย่างนี้มูลค่าที่เขาคุยกันในตลาดควายงามก็คง ก็ ก็น่าจะเป็นหลักแสนบางตัวอาจจะถึงล้านอันนี้เป็นตัวผู้นะครับ ท่านดูนะครับนี้ ลักษณะนี้ก็ ถ้าดูตามรูปทรงขณะนี้ก็คือแม่เนี่ยท้องแล้ว นะครับ อันนี้ยังเป็นลูกยังไม่อดนมนะ คุณทอมก็คงจะต้อง ใกล้หย่านมอันนี้ก็คงจะชนขวบ โตมากเห็นไหมครับ คือถ้าควายพัฒนาแล้วได้ ได้ผสม พ่อพันธุ์ที่ ที่เป็นพ่อพันธุ์ที่เป็นแกรนด์แชมป์ทั้งหลายเนี่ย ก็ ก็จะได้ควายที่มีลักษณะตัวโตขึ้น ทีนี้เรามาดูในประเด็นอย่างนี้นะครับบางคนก็มีคำถามว่าเอ๊ะเลี้ยงควายงามแล้วมันจะไม่ตันหรือเรื่องตลาด ในช่วงนี้เนี่ยจำนวนควายงามเนี่ยยังยังมีไม่มากนะครับ ที่ประกวดประขันกันเนี่ย ยังมีแค่หลักหมื่นนะครับ ยังมีแค่หลักหมื่นเพราะควายทั้งประเทศเนี่ยวันนี้ถ้าเราสำรวจแล้วเนี่ยมีประมาณล้านกว่าๆนิดๆนะฮะถึงล้านสองหรือเปล่าเราก็ต้องดูตัวเลขจากกรมปศุสัตว์นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกษตรกร เราเลี้ยงควายงามเลี้ยงควายเชิงพาณิชย์เนี่ยครับ ท่านเห็นไหมครับว่า ถ้าเป็นควายพื้นเมืองเนี่ยเวลามีลูกออกมา ส่วนใหญ่ก็ลูกตัวไม่โตนะครับอย่างนี้น้ำหนักถ้ามองด้วยตาเนี่ย น่าจะสามร้อย สี่ร้อยละครับ แต่ถ้าเกิดกรณีว่าถ้าเราพัฒนาควายให้โครงสร้างใหญ่ แล้วอนาคตเนี่ยเราสามารถสร้างเป็นควายเนื้อ นะครับพอเป็นควายเนื้อขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ ถ้าเอาไปขายเนื้อเนี่ยนะครับ ถ้ากิโลละร้อยเนี่ยเวลาเลี้ยงเต็มร่างเนี่ยน้ำหนักประมาณแปดร้อย เก้าร้อยหรือตันหนึ่งเนี่ย ถ้าหนักหนึ่งตันในตัวก็หนึ่งแสนบาทแล้วครับ นี่ไงครับ เป็นการพัฒนาสร้างส่วนที่จะเดินในทางควายงามตามอัตลักษณ์หรือตามรูปทรงต่างๆถ้าท่านสามารถ ขายได้ก็อยู่ในตลาดควายงาม เมื่อ ไม่เป็นควายงามหรือมันตกเกรด ก็มาเป็นควายเนื้อนะครับก็สามารถที่จะ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับบรรดาพี่น้องเกษตรกรได้อย่างชัดเจน วันนี้นะครับบ้านไร่นาบุญนะครับ เลี้ยงควายเท่าที่ดูนี่ประมาณสิบกว่าตัวนะครับสิบสองตัว นะครับสิบสองแม่เลยนะครับ ใช้วิธีผสมเทียม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เป็นการสร้างรายรายได้ รายได้รายปีส่วนมูลควายเนี่ยครับที่มีอยู่เนี่ย คุณทอมบอกว่าวันนี้ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการเป็นปุ๋ย สามารถจำหน่ายได้ท่านเห็นไหมครับนี่เอามาตาก ตากแห้งบริเวณนี้ครับ นี่แบ่งส่วนนี้ก็ประมาณสักไร่หนึ่งนะครับฝั่งนู้นไร่หนึ่งนะครับเป็นเป็นส่วนหนึ่ง จึงเป็นคำตอบบอกกับพี่น้องเกษตรกรว่า บางคนบอกโอ้จะเลี้ยงควายจะเลี้ยงวัวหรือจะอะไรก็แล้วแต่พื้นที่ไม่พอมันมีปัญหามันมันจัดการยากมันไม่มีที่ปล่อยท่านเห็นไหมครับนี่มีคูให้นอน เดินเล่นตรงบริเวณนี้ครับ เขาก็ปล่อยออกให้ควายในในคอกเนี่ยกึ่งขังกึ่งปล่อยถึงเวลาก็ปล่อยให้ควายเนี่ยออกไปแช่น้ำ นะครับ ท่านดูสุขภาพดีมากเลยควายอ้วนเห็นไหมครับดังนั้นวันนี้ถึงได้บอกว่าพี่น้องเกษตรกรที่รักและเคารพครับ ปศุสัตว์จัดให้ก็จะ นำร่องให้ท่านได้เห็นโมเดลในลักษณะนี้มันเกิดขึ้นในจังหวัดนครนายกแล้วนะครับว่า ในพื้นที่ เพียงสองไร่ นะครับเป็นเป็นฟาร์มสเตย์นะครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ นะครับและที่สำคัญที่สุดอันนี้ก็เป็นเป็นฟาร์มควายสักครึ่งหนึ่ง วันนี้นะครับขออนุญาตเรียนนะครับว่ามายืนตรงนี้แล้วเนี่ยยังไม่ได้มีกลิ่นเหม็นของของขี้ควาย กลิ่นเหม็นของอะไรที่ ที่จะทำให้ รบกวน สำหรับผู้ที่จะมาพักในในฟาร์มสเตย์แห่งนี้นะครับ อันนี้นะครับคือเป้าหมายอยู่ที่ใจพี่น้องเกษตรกรว่า จะดำเนินการอย่างไรมีการจัดการอย่างไรอันนี้ตัวเมียตัวผู้น้อง
ตัวผู้
ตัวผู้อายุเท่าไหร่
เพิ่งได้เดือนกว่า
เดือนกว่า เป็นลูกของใครรู้ไหม
เขานี่
แม่พ่อมันเนี่ยพ่อพันธุ์
ยุเลียง
ฮะ
พ่อยุเลียงชื่อยุเลียงเผือกครับ พ่อเผือก
พ่อเผือก
ครับ
อ๋อ เห็นไหมครับก็คือแม่เผือกเอาพ่อเผือกลูกอาจจะได้เผือก
ไอ ตัวสุดท้ายลูกหมังแปดเดือนเพิ่งได้แปดเดือนเองนะ
ไอตัวริมด้วยนะ
ตัวใหญ่
ยังไม่ได้ขวบอ่าที่ผมชี้ให้ท่านดูว่าตัวมันโตเกือบเท่าแม่แล้วนะครับเห็นไหมครับ พี่น้องเกษตรกรครับวันนี้การเลี้ยงสัตว์ ขอให้ท่านพัฒนาการเลี้ยงแบบประณีตบนพื้นที่ถึงท่านจะมีเนี่ยประมาณสองไร่ คุณทอมบ้านไร่นาบุญเขาทำเป็นตัวอย่าง วันนี้เขามีรายได้ จากฟาร์มสเตย์ เขามีรายได้จากการจำหน่าย ควายงาม นะครับ ก็ตั้งเป้าไว้ปีละสองตัวตัวหนึ่งก็ประมาณ หลักแสนเลขหกหลักบางตัวได้ได้เจ็ดหลัก อยู่ได้แล้วครับ ขอบคุณคุณสันติเพ็งผลานะครับที่ ให้ข้อมูลแล้วก็ อำนวยความสะดวกในเรื่องของการถ่ายทำ คลิปวิดีโอนี้ของปศุสัตว์จัดให้นะครับ ท่านที่สนใจที่อยากจะมาเที่ยวชมฟาร์มสเตย์นะครับ ของจังหวัดนครนายกซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวพาลูกหลานมาดูนะครับ ท่านก็ จะได้ ความรู้ด้วยได้พักผ่อนด้วย ตรงนี้ชัยภูมิของจังหวัดนครนายก ท่านสามารถ มาเที่ยวน้ำตกสาริกาเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วก็มาเที่ยวฟาร์มสเตย์ของบ้านไร่นาบุญนะครับเชื้อเชิญทุกท่านครับ